อืมเปิดกล้องมาก็อยู่โฮมไพ่โฮมบงพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ดิโดย <laughs> มานั่งเปิดคลิปอยู่ อยู่คันแท้หรือว่าคันหน้าทุกคนเนี่ยเนาะ เบิ่งเข้าไปนำภูเขาพวมเคียวพวมแตกกกแตกกอพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็อากาศมืดครึ้มทุกคนเลยเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี่ก็ฝนตกเนาะทุกคนเนาะหากระเซ้า ไปบางใดนี่เนาะ แต่ก็ยัง มืดครึ้มสลึมสลัวอยู่คือ ฝนสิตกลงมาอีกทุกคนเลยก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอกมื้อนี้เนาะว่าสิโจะก่อนสักมื้อหนึงว่าซั่น โดย พบพ้อกันคลิปนี้ก็สิ นำสินำคลิปเนาะทุกคนเนาะคลิปของป๋าต๋องมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมเนาะ โดยก็คือเพิ่นก็ได้มาเที่ยวลาวมาแจกเครื่องแจกของแบ่งปันความสุขให้ เด็กน้อยหลายๆท้องถิ่นเนาะหลายๆหม่องหลายบอนหรือว่าหม่องที่อยู่ธุระกันดารเพิ่นก็เคยไปมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยแต่ว่าคลิปมื้อนี้ก็บ่แม่นอยู่บ่แม่นคลิปอยู่ลาวเนาะทุกคนเนาะคลิปอยู่พุ่นแหละอยู่ จังหวัดลพบุรี บ้านเกิดเพิ่นเองเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่นได้นำเครื่องนำของไปแจก ให้น้องๆนักเรียนเนาะอยู่ที่โรงเรียน จังหวัดลพบุรีเองเนาะทุกคนเนาะโรงเรียนปัญญานิกุลว่าซั่นโดยถ้าหากว่าเอ่ยชื่อโรงเรียน บ่ถูกบ่ต้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนื่องจากว่า สำเนียงก็ต่างกันเนาะทุกคนเนาะโดยเนาะทุกคนเนาะคือเพิ่นก็ได้ส่งคลิปมาให้แม่นายนภาเนาะแม่นายนภาก็สิได้เอาลงให้ เผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะเป็น ภาพที่ว่า เพิ่นไปแบ่งปันความสุขให้เด็กน้อยนักเรียนนั่นแหละเนาะ หอยยิ้มไปแบ่งปันหอยยิ้มทุกคนเนี่ยเนาะโดยจังใดก็ ไปติดตามรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า
ค่ะ
นี่ดูที่ครูสวยไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอพี่ พี่ไอ้พี่ไอ้มาช่วยยกหน่อยลูก
เยอะของลงหน่อย
โอเค มาพี่ไอ้มาช่วยยก ยกไปไว้โต๊ะนี้นะ
ดูเด็กเรียน เด็กเรียนเยอะ สวัสดีจ้ะ อันนี้มีเครื่องพร้อมเลยอาจารย์ มีเครื่องพร้อมเลย
ออยออยมาช่วยกันขนขนมลูกไว้ไหมเอาไว้ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยวน้องมาก็จะได้ตักค่ะ
เฮ้ยแกขึ้นไปดิ แกขึ้นไป
พิธีโตโรนะครับเดี๋ยวมียกไป ฐานได้ทันทีนะครับเป็นช่วงใหญ่ ยุคขนมด้วยนะครับ
ดูสวยๆกันเลย ดู ดูจะดูเด็ก กูก็เยอะพอสมควร
พี่ๆโตๆนะครับตอนนี้ถาดกับช้อนส้อมนะครับยังไม่มีวี่แววการเก็บนะครับให้ช่วยกันเก็บถาดเก็บช้อนส้อมแบ่งตามจุดต่างๆด้วยนะครับส่วนใครที่ถือขนมอยู่นะครับให้นำหาของไปอ้อมวางไว้ตรงข้างหน้านะครับ
ไม่แม่มาขนมมาไว้เรียงกันเลย
ส่วนน้องๆคนไหนหรือคนไหนที่ไม่ได้ช่วย
อันนี้เดี๋ยวเขาจะแจกอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ไอติมเดี๋ยวตอนที่เด็กตักข้าวก็ตักให้เด็กด้วย
คุณครูนะครับ ให้กรุณานั่งลงตามหอของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวอันนี้เขาจะเอาไปถ่ายรูปก่อน ก็เดี๋ยวจะเอามาแจกเด็กๆ
ดูเด็ก อันนี้เด็กพิการทางสมอง
ส่วนใครเป็นสภานักเรียนนะครับอย่าลืมติดตามหอของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับส่วนใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสภานักเรียนนะครับให้กรุณาเชิญนั่งลงตามหอของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ
ที่โตๆนะครับตอนนี้นะครับให้ช่วยกันเก็บถาดเก็บช้อนส้อมแบ่งตามจุดต่างๆให้ครบทั้งสี่จุดนะครับ
นี่ครูอาถ่าย
ส่วนใครที่มีหน้าที่เก็บถาดหรือช้อนส้อมนะครับให้นั่งลงตามหอตัวเองหอใครหอมันนะครับ
แจกเด็ก แจกขนมแจกขนม ครูแจกขนมแจกขนม เด็กประมาณ สองร้อยกว่าคน เหรอ
เก่งเลย เก่ง
ไม่
ไหนไหนมาอ่านมาอ่านมาลุกขึ้น
มาช่วย ก็ผมนึกอยากไปไหนผมก็ไปเลี้ยง
มาเร็ว ออกมาอ่านมาโชว์ความสามารถให้เราว่าอ่านได้นะมาเร็วใครอ่านได้
ผมชอบ
ใครอ่านได้อันนี้ไม่ได้แน่นอน ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กฤษณาเก่งพาณิชย์นะคะก็เป็นอดีตคุณครูด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเจ้าของหอพักนะคะท่านก็จะ
หลายคน มาช่วยกันกิน
มาเลี้ยงไอศกรีมแล้วก็เอาขนมมาให้เด็กๆทุกคนได้ทานด้วยนะคะคุณแม่ก็ มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะเนื่องจากวันนี้ก็จะเป็นวันครบรอบที่สามีเพิ่งเสียชีวิตไปเนาะเด็กๆจ๋า
ดูเด็ก ดูเด็ก น่าสงสาร
นั่งยืดตัวตรง
โอ้โอ้โอ้เก่ง
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่กฤษณานะคะที่ด้านหน้า ด้วยนะคะคุณแม่กฤษณาแล้วก็คณะนะคะ
ตัก ตักใส่ถ้วยก่อนเนี่ยตัก
คณะทุกท่านเลยคุณแม่น้องเมย์นะคะคุณพ่อคุณแม่น้องเมย์เรียนเชิญด้วยนะคะ
เครื่องใส่ถ้วยไว้ก่อน มันจะมีขนมปังด้วย
กูก็
เพื่อที่เป็นสะพานบุญชักชวนกันมา
ก็นั้นก็ เอาไว้ก่อน
เลี้ยงเด็กๆในวันนี้นะคะ เชิญค่ะ ด้านหน้าค่ะ
เราให้เป็นระเบียบเรียบร้อยลูก หอทานตะวันสมาชิกไปไหนหมดทำไมมีอยู่สองคนครับ หอทานครับช่วยกันลูก อ่า หออื่นๆอย่าเพิ่งลุกนะครับครูไม่ได้สั่งนะครับรอก่อนรอก่อนลูกมันหนาแน่น เนาะมันหนาแน่นอยู่ รับไอศครีมเสร็จแล้วนู่นเลยครับนักเรียนไปเล่นตรงไหนเลย โดมหนึ่งนะครับตรงสนามเด็กเล่นนะ อ่า โอเค เกือบ โอเคครับ หออื่นถ้าครูไม่ได้สั่งอย่าเพิ่งลุกนะลูก หออัญชันอยู่ไหนเอ่ยยกมือ
ฮะ
โดยเนาะทุกคนเนาะการแจกเครื่องในมื้อนี้ก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยเนาะอ่ะอย่าโฟกัสทางหลังเลยทุกคนเด้อหกแน่จังน้อยเพราะว่าลูกลิ้นทุกคนเลยเบิ่งขยับบังก่อนเนาะ <laughs> ป้าเพิ่นก็ได้เล่าสู่ฟังเนาะว่าเพิ่นไปแจกทุกทุกปีเนาะ <coughs> ของวันวันที่ยี่สิบสิงหาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ บ่ได้ถ่ายลง YouTube หรือว่าบ่ได้เอาลงเฟซเนาะแต่ละปีอะนะ อันนี้คือเพิ่นส่งมาให้แม่นายนภาเบิ่งแต่ว่าแม่นายอยาก เอามาเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคนเนาะเป็นภาพ บรรยากาศที่ว่า เพิ่นไปแบ่งปันรอยยิ้มให้เด็กๆนักเรียนเนาะทุกคนเนาะเบิ่งแล้วก็ยิ้มตาม เบิ่งก็มีความสุขไปนำโดยเอ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่ในนภาขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี